ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบสแกนการเข้าเรียนเข้าทำงาน หรือว่าจะใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โดยใช้ผ่านบัตร RFID นะครับ โดยจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนหลังบ้านนะครับ ก็คือส่วนตรงหน้านี้นะครับ นี่คือส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่โชว์แสดงข้อมูลการเข้าออกนะครับ ส่วนที่สามนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการที่ให้คนทั่วไปนะครับ นักเรียนถ้าเป็นนักเรียนอาจจะเป็นผู้ปกครอง ถ้าเป็นคนทำงานอาจจะเป็นคนทั่วไปนะครับ มาเช็คเวลาเข้าออกของตัวเองนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ ก็เข้าสู่แอดมินเข้ามาก่อน เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสแกน RFID แล้วก็ค้นหานักศึกษาก็คือสองหน้าเมื่อกี้นะครับ อย่างแรกเลยก็จัดการปีการศึกษานะครับ ก็สามารถเพิ่มปีการศึกษาได้นะครับเช่น สองห้าหกเก้า นี่ครับสมมติว่าเริ่มจากวันนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็สิ้นสุดพรุ่งนี้เลยนี่ครับก็เพิ่มลบได้ไม่ได้มีอะไรครับ ต่อมาก็คือจัดการแผนกนะครับ ก็เพิ่มแผนกเข้าไป ก็จะเห็นว่าแผนกนี้มีกี่คนนะครับ ต่อมาก็จัดการอาจารย์นะครับ อาจารย์เนี่ยเขาก็จะเห็นอะไรครับ ก็จะเห็นนักเรียนของตัวเองนะครับคราวนี้มาจัดการนักศึกษานะครับ ก็ทำได้สองแบบครับ เพิ่มทีละคนกับนำเข้าแบบ ซี เอส วี นะครับ สมมติว่าผมนำเข้าแบบ ซี เอส วี นะครับ ก็เลือกปีการศึกษาก่อน เช่นปีหกแปด เลือกแผนกเข้ามาครับ เลือกอาจารย์ที่ปรึกษา เสร็จแล้วก็ import ไฟล์ ซี เอส วี เข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ย import เสร็จแล้วนะ ก็กดนำเข้าข้อมูลนะครับ ก็นำเข้าข้อมูลหมดได้แล้วนะครับ ก็พอนำข้อมูลแล้วเนี่ยยังไม่ได้ตั้งบัตร RFID นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งรูปภาพนะครับ เราก็กดแก้ไขนะครับ เพื่อมาตั้งบัตร RFID กับรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมใส่รูปภาพเข้าไปก่อน ใส่รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็สแกนบัตร RFID เลยนะครับ บัตร RFID เนี่ยก็เป็นบัตร อาร์ เอฟ RFID ธรรมดาครับ ก็บัตรที่ใช้ทั่วไปครับ ตามฟู้ดคอร์ทอะไรอย่างเงี้ยครับทั่วไปเลย ใบละ สองสาม บาทนะครับ เครื่องอ่านก็เป็นเครื่องอ่านแบบธรรมดาหรือเป็นแบบเครื่องอ่านแบบแรงอ่าขึ้นสูงแบบก็ได้นะครับ แล้วแต่จะใช้งาน ก็กด เดี๋ยวผมจะแตะบัตร RFID นะครับลงไปนะแตะเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะบันทึกอัตโนมัติเลย เห็นไหมเข้ามาเรียบร้อยครับ นี่คือเลขบัตรนี้ ต่อมาผมจะทำอีกคนหนึ่งครับ ก็คือคนที่สองนะครับ ก็กดแก้ไขใส่รูปภาพครับ แล้วก็กดแตะบัตร RFID ลงไป ตอนนี้ผมก็บันทึกไปสองคนแล้วครับ คนที่หนึ่งกับคนที่สอง ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการ อ่าสแกน อ่าสแกนเข้าโรงเรียนนะครับ อืมเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ อ่าหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าสแกนของนักเรียนนะครับ ส่วนเนี่ยเนี่ยจะเป็นหน้าค้นหาของผู้ปกครองนะครับ หรือว่าของเจ้าตัวเองนะครับ วิธีการทำงานเนี่ยเราก็เปิดหน้านี้ค้างไว้ถูกไหมครับ เปิดหน้านี้ค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็ให้คนเข้าเรียนนะก็มาสแกนนะครับ เราก็กดสแกน เห็นไหมก็จะขึ้นแล้วครับว่าเข้าเรียนสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้คนที่หนึ่งนะ ผมสแกนคนที่สองลงไป เห็นไหมคนที่สองเข้ามาแล้วนะครับ คราวนี้ในหน้า เห็นไหมในหน้านี้ครับ ก็จะแสดงผลการเข้าออก เห็นไหมครับ แบบส่งมาเลยนะครับ ส่งข้อมูลมาหาเลย อ่าก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเอาในหน้านี้ไปแสดงที่หน้าจอนะครับ อ่าตรงอาจจะเป็นประตูโรงเรียนนะครับ หรือว่าตรงตู้สแกนนั่นเองนะครับ แต่ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการแตะเข้านะครับ พอแตะอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นออกนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นออกนี่ครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นออก สมมติว่าผมแตะอีกนะครับแตะเยอะๆเลยนะครับแต่ประมาณนี้ หน้าจอแสดงผลนะก็จะแสดงผลเป็นแถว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 อ่าเรียงกันมาเลยครับ อ่านี่ครับก็คือหน้าแสดงผลครับ อ่าก็ทำงานประมาณนี้ ก็ผมตั้งไว้ว่าให้ชัดๆแบบนี้นะ แล้วก็แสดงทั้งหมดสิบคนนะ อ่าสิบ record ต่อมาหน้าแอดมินเนี่ยก็จะมีรายงานต่างๆนะครับใช่ไหมก็จะมีรายงานนะครับ ก็กดรายงานตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยไปที่อาจารย์บ้าง ก็ไป user ของอาจารย์ครับ ก็ก็จะเห็นข้อมูลของนักเรียนตัวเอง นี่ครับ user ของอาจารย์ครับ เห็นไหมครับว่าอาจารย์คนนี้นะครับ ก็จะมีนักเรียนอยู่ห้าคนถูกไหมครับ ก็คือเข้าไป add เมื่อกี้นะห้าคน ก็จะเห็นแล้วครับว่า มีทั้งหมดห้าคนนี้เนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ สแกนเข้างานหรือเข้าเรียนนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ โดยใช้บัตรตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ค้นหานะครับ ก็โดยการกรอกรหัสนักศึกษาลงไปนะครับ เช่น พี หกแปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กดค้นหาก็จะขึ้นชื่อนะครับแผนกอาจารย์นะครับ แล้วก็จะเห็นเวลาเข้าเวลาออกขึ้นมาแบบนี้นะครับ